ก็ในพื้นที่นี่แหละการกริดกริดปัตตานีกาลันตันนี่แหละ
อืม
แต่อันนี้ปัตตานีฮะ กันตันอีกอันหนึ่งป่ะ อ๋อไม่ได้เอามากันตัน
นี่แหละเออ กาลันตานามา
อ้าวนี่เอออันเล็ก
เทียบกันดูนะ
น่าจะ
คือตรงนี้มันจะแหลมปัตตานีกาลันตันเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันคม
อันนี้ไหมอันนี้สิวะ
ไอ้ถ้า ของสุมาตรามักจะไม่ค่อยคมแต่มันก็ไม่ไม่ได้เป็นมาตรฐานนะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยจะคมตรงนี้มันจะมนๆหน่อย
อ๋อหัวจิ้งจกอะ
อืม
อ่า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 เนี่ยเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยม
ฮะอ่า อ่าอ่าอ่าหัวจิ้งจก
แต่แต่ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ การอธิบายว่าใช่ไม่ใช่นี่บางทีมันถูกครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่ง
เนี่ยสาระสกุลไหนอันนี้ไม่ไม่เคยเห็น
มันมีบางทีก็พวกสงขลาเนี่ยทำ
อ๋อ
สงขลาพัทลุงทำ คือคือคำว่าสาระคือถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกสาระแหละทำไปทำกรุงเทพก็เรียกสาระ
อ่าฮะ
แต่คนทำนั้นไม่ใช่สาระ แต่เป็นแบบ
อ่า
แบบแบบ
เป็นแบบ
แบบรูปแบบ
แบบสา
เป็นแปลนของมันแปลนเป็นสาระเพราะไอ้ไอ้ไอ้สกุลเนี่ยมันเป็น
ครับ
ทีนี้ การจะดูกริดว่าเป็นคนเดียวกันทำอะไรเนี่ยบางทีมันดูยากแล้ว ช่างทำกริดที่ดำสวยเนี่ยตอนที่เริ่มทำนี่บางทีมันอาจจะ
อ๋อยังขี้เหร่
อืม
ไม่ได้
อยู่ฮะฮะฮะ
อะ พอทำได้เต็มที่มันสวยเต็มที่แต่แล้วพอมันแก่มันก็เร็วลงอีก
อืม
ถ้าเราเก็บ จิ๊กซอสามตัวนี้มาร้อยปีให้หลังนี่เราอธิบายว่าคนละคนทำนะ
ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะ
อืม
ลักษณะของไม่เหมือนกัน
หนังสือคุณเขียนตอนอยู่ อนุบาล
อืม
กับ
ลายมือ
ลายมือคุณนะ
ไม่ได้เลย
และกับลายมือคุณตอนนี้นะที่เขียน
อ่า
ให้คนอื่นดูมันคนละคนนะ
คนละอย่างกัน อืม ยิ่งพอแก่ตัวไปยิ่งยิ่งเยะเอ่อ
ไอ้นี่แหละที่ผมให้บอกว่าพยายามอย่าไปวิเคราะห์อะไรว่ามันเป็นคนละแบบคนละช่างนะบางทีช่างเดียวกันถ้าจิ๊ก
อืม
ฝีมือฮะ
ซอว์มัน ร้อยพวงเป็นพวงตั้งแต่มันอายุเริ่มเริ่มเป็นเด็กฝึกหัดมันก็ฝึกหัดก่อนนะนึกออกไหมแต่ฝึกหัดแล้วมันโยนทิ้งเหรอ
อ่า
ก็เก็บ
ไม่
แล้วก็ขายบ้างเลยขายจะขายถูกๆ
ไว้ อ่า
อืม
ไปอยู่ใน ตัวมูดอ
อืม
พอใหญ่ขึ้นมา
ตัวแกมูดอก็เป็นตัวแกอา
ไปอยู่ในตัวกูนี้ พอแก่ก็เริ่มไม่เห็นไปอยู่ในไอ้เซ็งนั่น
อืม
ตั้งสามอันนะกูทำหมด แต่ว่าร้อยปีให้หลังไอ้สามอันมันมาตั้งกันนี่ก็บอกคนละช่าง
คนละคน
มันมันมันเป็นอย่างนั้นได้นะ
อืม
ลาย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 มือคุณอนุบาล
ใช่ใช่ใช่ อืมเหมือน
กับลายมือคุณปัจจุบัน
เพราะนั้นอย่าไปอย่าไป
ใช่
เพราะฉะนั้น
ฟันธง
อย่าไปฟันนะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปพัน
อย่าไปฟัน
ผมผมผม
แบะ
ธง
ฟังฟังผมมั่งเออฟังผมมั่งฟังผมมั่ง
แบะแบะเฟนดี เล่มเล่ม
ทีนี้
เล่มแรกของแกแกจำไม่ได้
ทีนี้บางทีอันนี้นะอันนี้คือ ช่างฝีมือดีก็ได้แต่มันเพิ่งเริ่มหัด
เพิ่งหัดทำ
อืม
แต่ทำแล้วมันโยนเหรอ
บ้าว
ไม่
อ่ามันไม่โยน
ครับก็เก็บไว้
อืมแบะเฟนดีจำจำกิจของตัวเองไม่ได้ทีวันก่อน
มันไม่โยน
กิจแรกๆของแก
ช่างทอผ้าเนี่ยเริ่มฝึกหัดเรียนทอออกมาก็ร่องกระเร่งนะ
อันนี้อันนี้กำลังตันใช่ไหมอาจารย์ครับพี่อาจารย์
มัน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 ปัตตานีกับลันตันนี่มันแยกก็ค่อนข้างจะยากแต่คนที่เขาเชี่ยวชาญนะก็ดูออก น่าจะใช่แหละเพราะว่ามันไม่ยื่นนอกจานออกมา
อ่าบากใน
อ่าบากในถ้าปัตตานีมันจะทำ
ในกับนอกคือตรง
เออคือคือนี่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  มันจะยื่น
ระวังระวัง
เดี๋ยวโทษโทษเนี่ยถือว่า มันจะยื่นปีกเหล็กออกไปแล้วก็บาก
อืม
ข้างในตัวโครงมันจะอยู่นอกนอกนอกเส้นกริด
เอานอกคมฮะ
อ่าส่วนนี้มันจะทำกริดให้เสร็จแล้วบาก
อ๋อมันจะจมมาอยู่ใน
แล้วมัน เออมันเลยก็เป็นกาลตันมักจะเป็นแบบนั้นมักจะนะ
อืม
ครับ
แต่อย่าไปมาตรฐานว่าเป็นอย่างนั้นทุกอันอ่าอย่าฟันต้องพูดกว้างๆอย่างนี้แหละ
อย่าฟันธง ครับ อืม
อืมไม่ชอบกล้องนี้กล้องเนี้ยกว่ามันจะโฟกัสอืมไม่โฟกัสเรา โซนี่มีปัญหาตลอด
คือคืออย่าไปบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าปัตตานีไม่ได้